สวัสดีครับ ผมจ่ามอสนะครับ ตอนนี้จะอยู่ในเกม Clock Tower ภาคที่สามนะครับผม เกมเก่าสมัยเครื่อง พี เอส สอง นะฮะ โอเค เราก็จะมาเปิดเนื้อเรื่องเกมนี้กัน ถามว่าทำไมถึงอยากมาเล่นเกมนี้ เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดี <laughs> โอเค แล้วเล่นรอภาคสี่ด้วยฮะ Resident Evil สี่ พากย์ไทย โอเค เดี๋ยวเรา นิวเกมเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบ อ้อ อีกอย่างหนึ่ง เกมเนี้ยมันเป็นของ Capcom ด้วยนะฮะ อ่า ก็เลยรู้สึกสนใจ เพราะเห็นเป็นค่ายเดียวกับ Resident Evil
Dearest Alyssa, how have you been? I think of you every day. It seems such a long time since you started your life at boarding school. It was after your beloved grandfather went missing while traveling three years ago that I sent you away to boarding school and told you not to come back for at least six years, without giving you any explanation. It must have been very painful for you, and I'm sorry, but it was for your own protection. Now, your fifteenth birthday is approaching, and I fear your life may be in danger more than ever before. Please go into hiding until your fifteenth birthday has passed. I know that what I am saying will make no sense to you, but please do as I tell you and hide as quickly as you can. Your loving mother, Nancy.
Mum.
Alyssa, you're wanted on the telephone. It's your mother.
Hello? Mum? Hello? Are you there? What's wrong? Answer me. Hello? Hello? Mum? Hello? Mum? Mum? Answer me. Mum, I'm back.
Mum? Um, excuse me. Are you one of the lodgers?
Yes, I am.
Oh, I'm Alyssa, Nancy's daughter. Um, do you know where my mother is?
Your mother has gone out. That was early yesterday morning.
Huh?
She mentioned that she would not be coming back for some time.
What?
She was wrong. She won't be coming back at all. So it's just you. You are all alone in this world now, little girl. <laughs> My sweet Alyssa, I've been waiting so long for this moment.
Get away from me!
<laughs>
โอเคฮะ เราก็บังคับได้แล้ว โอเค ก็ก่อนที่จะไอ้นั่นก็ขอบอกกันว่า ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะฮะ ผมก็เลยเมื่อกี้ก็เลยไม่ได้แปลหรือว่าพากย์ให้คุณผู้ชมฟัง ก็เลยจะประเมินเอาตรงนี้เอาว่า Alyssa Hamilton นะฮะ นางเอกที่เราบังคับอยู่ ถูกส่งไปโรงเรียนประจำ เพราะว่าแม่ของเธอได้รู้เรื่องอะไรบางอย่าง จนกว่าเธอจะอายุ สิบแปด ห้ามกลับมาที่บ้านโดยเด็ดขาดอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่พอเธออ่านจดหมายจบปั๊บ โทรศัพท์เข้ามา แล้วคนก็บอกว่าแม่เธอโทรมา เอ่อ เธอก็รีบมารับใช่ไหม แต่ก็แม่ของเธอก็หายตัวไป จนเธอต้องรีบแจ้งกลับมาที่บ้านนี้ แล้วก็มาเจอกับไอ้ตะลุงแปลกๆเมื่อกี้ บอกแนวๆว่าใกล้ถึงเวลาแล้ว และอลิซ่าจะเป็นของมันอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า ถ้าใครรู้เนื้อเรื่องอย่างละเอียดเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะฮะ อ่า เกมนี้ก็เกมเก่านะ สมัยเครื่อง พี เอส สอง แต่ที่ผมเล่นอยู่นี่คือ Emulator นะฮะ แล้วก็เกมนี้ผมเล่นจบไปครั้งเดียวเองมั้ง เออ สมัย สมัยเด็กผมเคยเห็นคนอื่นเล่นไง แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก และในช่วงที่ผมเล่นจบไปผมก็ไม่ได้สนเนื้อเรื่องไง ผมแค่เล่นเพราะอยากรู้เท่านั้นเอง แต่ตอนนี้ก็จะมาเล่นแบบจริงๆจังๆ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้คือจุดเซฟ อ่า ส่วนอันนี้คือน้ำมนต์เอาไว้เติมนะฮะ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีที่ใส่ เราก็ต้องไอ้นั่นก่อน สำรวจไปเรื่อยๆ อันนี้มันล็อกนะฮะ เล่นไปครั้งเดียวจะ จะมีลืมเส้นทางหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> แหมเสียงเปิดประตูนี่คุ้นๆเลยฮะ อย่างของ Resident Evil เลย <laughs> อ่า นี่ห้องเรา ภาษาอังกฤษที่ผมพูดไปก็ผมฟังออกบางคำบางประโยคนะฮะ ผมก็ไม่ได้นั่นขนาดนั้น <laughs> Lavender Water โอเค น้ำ Lavender น้ำ Lavender เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ลด ลดอาการในนั่นฮะ อาการตื่นตระหนกของเรา เวลาถ้าหลอดเราเต็มเนี่ย อาการตื่นตระหนกของเรามันจะไอ้นั่น และจะทำให้เราไอ้นั่น อุ้ย อย่าเพิ่ง ยังไม่ต้องใช้ ฮะ ก็เป็นไอเทมเอาไว้เอาตัวรอดนั่นแหละฮะ อันนี้ โอเค นี้ออกมาทางระเบียง นี่ก็กลับเข้าไป ให้เรามาตรงนี้ตรงนี้ เออ ตรงนี้ประตูมันมียันนะฮะ ซึ่งก็ยังเข้าไปไม่ได้ อ่า Panic Meter อันนี้ก็จะอธิบายว่ามันมีหลอดใช่ไหมอ่า อย่างเมื่อกี้ อลิซาตกใจ หลอดก็จะขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว ถ้าหลอดเต็ม อลิซาจะวิ่งเร็วกว่าปกติ อ่า เพื่อใช้ในการหนีศัตรู แต่ว่ามันก็จะมีจุดที่ทำให้อลิซาเนี่ย ยืนอยู่เฉยๆ และศัตรูก็จะโจมตีต่อได้ ถ้าเรายืนอยู่เฉยๆ อยู่ในระหว่างตระหนักกลัวเนี่ย ศัตรูจะโจมตีเราทีเดียวเรียบร้อยเลยฮะ game over ทันที เพราะฉะนั้นแล้วพยายามไม่โดน damage ดีที่สุด อยู่ๆไฟก็ดับเอง โอเคไป กด กดนั่ง โอเค แล้วเราต้องคลานเข้าไป รูปปั้นเหรอ อุ้ย ร้องไห้เป็นเลือด เอา หืม มีของตกอยู่ อ่า นี่ไง ดูจดหมาย อ่า นี่ไง เอาไว้นั่นน้ำมนต์ Sacred Bottle นะฮะ จากแนนซี่ แนนซี่ก็คือแม่ของอลิซ่านะฮะ เอ่อ โอเค อันนี้เป็นจดหมายถึงบอกไอ ไอเซกาไอ Sacred Bottle นั่นแหละฮะ ก็คือแนนซี่แม่ของลิซ่าทิ้งไว้ให้ ให้ลิซ่าเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวนะฮะ โอเค ออกไป แล้วก็เมื่อกี้ก็บอกวิธีใช้ไป ใช้ได้ อ้าว อ้าว เราสามารถใช้ได้เพียงสามครั้งเท่านั้น แต่มันก็มีที่เติมอยู่ ซึ่งใช้ทำอะไร ใช้ทำอย่างนี้ไง ใช้ปลดล็อกประตูนะฮะ ประตูไหนมียันต้องเอาน้ำมนต์มาสาดนะฮะ โอเค ห้องนี้มียัน อุ้ย แต่ว่ายันมันไม่ได้เป็นสีฟ้า อันนี้ไปไม่ได้ อ่า นี่ห้องของแนนซี่ ห้อง ห้องแม่ของอลิซ่านะฮะ เออ เออ นี่ไง มีของวางอยู่ เฮ้ย ทำไมหยิบไม่ได้วะ อ๋อ เป็นรูปนะฮะ อ๋อ แล้วแม่อลิซ่าในจดหมายช่วงต้นเกมก็พูดอะไรเกี่ยวกับคุณตาของเธอด้วยนะฮะ อะไรประมาณนั้น ก็วิเคราะห์จากสถานการณ์รอบตัวเอาแล้วกัน <laughs>
Mum, I came back home. I know you told me not to, but I couldn't help it. I'm so worried about you. Where are you, Mum?
หืม เจอหนังสือ อุ้ย เฮ้ย ใครเล่น ใครเล่นเปียโน เฮ้ย เครื่องเพลงก็ไม่ได้เล่น
Who's playing that?
ใครเล่น
Where's the sound coming from? Who's doing that?
นี่เหมือนไอ้ลุงนั่นเลยเนี่ย เหมือนไอ้ตะลุงเมื่อกี้นี่เลย โอเค เราถูกวาร์ปมาที่ไหนเนี่ย อุ้ยระเบิด ยังได้ยินเสียงใครเล่นเปียโนอยู่ นี่เราหลุดมาอยู่ในยุคสงครามโลกเลยเนี่ย โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร โอเค เราเปียโนยังเล่นต่อเนื่อง ตรงนี้คือตู้โทรศัพท์ ใช่ป่ะ เออ มีใครนอนตายอยู่ตรงนี้ด้วย กล่อง กล่องแหวน ตู้โทรศัพท์เปิดเอง เฮ้ย ผี <laughs> โอเค ต้องไปหาแหวนมาใส่กล่องนี่นะฮะ โอเค ซึ่งแหวนก็อยู่ตรงนี้แล้ว อ่าอันนี้จะบอกเกี่ยวกับเรื่องผีที่เจอวิญญาณที่เจอ ให้เอาไอเทมที่เขาไอ้นั่นน่ะเป็นของเขาอ่ะไปวางไว้ที่เดิม และวิญญาณพวกนั้นก็จะไปสู่สุคตินะฮะ โอเค เอาไปวางเซต ตอบ yes ไป โอเค ถ้าเราช่วยเขาปั๊บ เราก็จะได้ไอเทมตอบแทนด้วย โอเค Skill Stone อันนี้คือเกราะป้องกันชั้นดีฮะ ถ้าเราโดน damage มันจะป้องกันได้หนึ่งครั้งอะไรเงี้ย ตรงนี้คือบ่อน้ำมนต์ ซึ่งสามารถ save ได้แล้วก็เติมน้ำมนต์ได้ โอเค เติมน้ำมนต์ก่อน เรายังไม่ save นี้ อ่า เรามาเจอประตูมียัน เสียงเปียโนดังมาจากที่นั่น โอเค เราก็ต้องไป ที่นั่นให้ได้ ที่นั่นน่าจะเป็น เอ้ยเป็นไอ้นั่นฮะ เป็นโรงละคร เออ เฮ้ย กลับไปเติมก่อน เออ มันใช้ได้จำนวนน้อยครั้งเหลือเกิน ใช้หนึ่งทีก็ต้องกลับไปเติมก่อน โอเค ตรงนี้มีบันได เฮ้ย ไอเทม เฮ้ย มีผีด้วย <laughs> ปากกาสีทอง โอเค ของ ของผีตัวนี้แน่เลย เฮ้ยเอ้ย ระวัง ผีจะไม่ทำ damage นะ แค่จะเพิ่มหลอดความกลัวให้เราเท่านั้นเอง นี่อะไรเอ่ย สมุด โอเค เอาปากกาสอดสมุด โอเค เท่านี้ ก็ได้ไปเกิดแล้ว <laughs> แล้วเราก็ได้ แหวน อ่า แหวนอันนี้ความสามารถคือทำให้เราล่องหนได้ ก็เก็บไว้ใช้นะ ตรงนี้มีประตูต้องใช้น้ำมนต์ แต่เราสำรวจแป๊บหนึ่ง จำได้ว่ามีของ อ่านั่นไง โอเค ลาเวนเดอร์ น้ำลาเวนเดอร์ นี่ก็ สาดน้ำมนต์ไป แล้วเราก็เข้าไป นี่เป็นร้านตัดเสื้อนี่หว่า เฮ้ย ตรงนั้นมีของ โอเค น้ำลาเวนเดอร์ ต้นคริสต์มาสเหรอ Christmas Day โอเค เป็นไอที่ที่เรามาอยู่นี่ เป็นวันคริสต์มาสพอดีเลย ไปทางไหนก่อนเดีย อ๋อ โอเค เฮ้ย นั่นอะไร กุญแจ Red Tower Key เฮ้ย เดี๋ยวไปทางนี้ไปทางนี้ เออ ตรงนี้ ล็อก เราก็ลงมา ตรงนี้อยู่แถวหลังร้านมั้ง อ่า เจออะไรเอ่ย คริสต์มาส เอ่อ partner คริสต์มาสปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง พอมิล ชื่ออะไรนะ พอลพูเออ วิลเลียมนอร์ตัน เป็นพ่อ อ๋อ เป็น เป็นทหารดิ เออ ไปรบในสงครามโลก แนวแนวนั้นนะฮะ ที่มันบอกมา เราได้ยินเสียง ได้ยินเสียงใครกรี๊ด เอ๊ะ มันโดนใครไอ้นั่นอยู่โอ้ย โอ้ย ฉันจะฆ่าเธอ มีฆาตกรด้วยเนี่ย <laughs> โอ้ย มันรู้ชื่อเราด้วย โอเค อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะ เรื่องหลอดนั่นเหมือนกัน เออ โอเค เราต้องหนีก่อน เฮ้ย เอา ตรงนี้มี เอ้ย เดี๋ยวค่อยอ่าน มันตามมา โอ้ย มันวิ่งเร็วด้วย เปิดประตู เปิดประตู เร็ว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  เออ ไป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  เข้ามาในห้องนี้ อ่านี่ไง เรียบร้อยไหม <laughs> โอเค รีบไป มันยังไม่เป็นไรหรอก ก็จะมีไอ้พวกตัวประหลาดพวกนี้คอยไล่เราอยู่เหมือนกันฮะ ทั้งเกม อารมณ์ก็คล้ายๆเนมิซิสนั่นแหละฮะ โอเค เดี๋ยวเราเช็ค อันนี้เปิดได้ยัง เปิดไม่ได้ อ้าว แล้วผู้หญิงเมื่อกี้หายไปไหนละ เดี๋ยวเดี๋ยวเออเปิดแกะ โอเค เปิดแกะจากกุญแจเมื่อกี้ แล้วเราก็จะเจอ เมรูมคี เม ห้องของเม แสดงว่าผู้หญิงเมื่อกี้ชื่อเม โอเค ใช่ เล่นไปรอบเดียวก็ ยังจำทั้งหมดไม่ค่อยได้ ไดอารี่ ไดอารี่ของเมย์วันที่ห้า ธันวา เธอเขียนจดหมายถึงพ่อของเธอนะฮะ พ่อของเธอก็น่าจะชื่อวิลเลียมนะฮะ ก็เขียนตามภาษาลูกสาวที่คิดถึงพ่อนะฮะ ที่ต้องไปรบในสงครามโลก และในนี้มีอะไรเอ่ย อ่า มี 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 Invasion หืม นั่นมันตามมา อลิซา โอเค หลบหลบ เราต้องหลบ อ๋อ ไม่ได้หลบดิ ถ้าขอ ถ้าไอแสงสีเขียวมันขึ้นที่ไอเทมอะไร แสดงว่าไอเทมนั้นใช้สู้มันได้ ผลักไป แค่เนี้ย <laughs> ในตรงนี้ผมงงมากเลย แค่ผลักมันเนี่ยนะ โอเค กลับออกไป ตรงนี้ยังไม่ได้อ่าน Dad Letter อันนี้น่าจะจดจดหมายของพ่อของเธอนะ โอเค มันจะตามมาไหมเนี่ย <laughs> โอเค กลับออกไป เราพอรู้สถานการณ์แล้ว เฮ้ย มันมาจริงด้วย โอเค เราต้องมุ่งหน้าไปที่โรงละครนะ ที่เราได้ยินเสียงเปียโน แต่ที่แน่ๆ ขอเติมก่อน เออ เจอพอดีเลย วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว เออ วิ่ง วิ่งไปซะ มันวาร์ปหายไปได้ด้วยอ่ะ เออ คริสต์มาสอีฟหนึ่งเก้าสี่สอง เปียโนจะมีการแสดงเปียโน โอ้โห ประตูเปิดเอง ผีเสื้อ โอเค ประตูล็อก ล็อกเองโดยอัตโนมัติซะด้วย ตรงนี้มีน้ำลาเวนเดอร์ นี้มีจุด save โอเคฮะ ก็เดี๋ยวผมจะขอ save แล้วตัด part ไปเท่านี้ก่อนนะฮะ แล้วมาเจอกันใหม่ part หน้านะฮะ โอเค